สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Ford Everest นะครับเข้ามาทำการรื้อกลิ่นเหม็นอับชื้นนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ร้าน เปิดให้ทำการนะครับเพื่อที่จะให้หยุดยาวนะครับวันสงกรานต์นะครับวันนี้หัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับกำลังทำการรื้อคอนโซลนะครับเพื่อที่จะเอาแผ่น พี วี ซี ที่เหม็นกลิ่นอับชื้นออกนะครับแล้วก็ทำการ damp ด้วยแผ่น damp DATA-SYSTEM นะครับความเงียบเต็มที่ความเย็นเต็มร้อยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่ รื้อ คอนโซลรื้อตู้ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ รื้อคอนโซลออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ภายในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับยกคอนโซลออกมาแล้วครับตรงนี้นะฮะดำมากเลยนะมีแต่ขี้ฝุ่นนะครับนะฮะผมก็ยุ่ยนะครับนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ และนี่นะครับเราทำการรื้อตู้ออกไปแล้วนะครับนะฮะรื้อตู้ออกไปแล้วครับนี่นะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ เชื้อราขึ้นเต็มเลยนะครับมี น้ำด้วยนะครับนี่นะฮะนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะอุดแผ่นเหล็กให้นะครับ หนูจะได้ไม่เข้านี่นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ นี่นะครับทำการรื้อแผ่น พี วี ซี ที่เหม็นกลิ่นอับชื้นแตกร้าวออกมาแล้วครับเดี๋ยวทำการ damp ด้วยแผ่น damp DATA-SYSTEM นะครับก่อนทำการ damp นะครับนี่นะครับคือการที่เรารื้อออกมานะครับนะก่อนทำการ damp นะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับเรา damp แผ่น damp นะครับมาถึงตรงพื้นพักเท้าตรงนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ และนี่คือตู้ที่เรารื้อผ่าล้างนะครับ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับมาเอามา ล้างตากแดดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวทำการ อบโอโซนฆ่าเชื้อแบคทีเรียและก็ฆ่าเชื้อโควิดนะครับเราทำการผ่าตู้ให้กับลูกค้าทั้งระบบนะครับแล้วก็ เช็คระบบแอร์ทั้งระบบให้เลยนะครับสำหรับการรื้อ damp กลิ่นเหม็นอับชื้นของฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนประกอบนะครับ แล้วก็ ทำการ damp เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ตะข่ายนะครับกันหนูเข้าให้กับท่านลูกค้าด้วยนะครับนี่นะครับคือแผ่น damp DATA-SYSTEM นะครับ damp กลิ่นเหม็นอับชื้นนะครับในรถ Ford Everest นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ damp ลงมาถึงที่พักเท้าตรงนี้เลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวถึงเวลาประกอบตู้นะครับแล้วก็เช็คความเย็นกันนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ นี่นะครับหลังจากนี่นะครับหลังจากทำการประกอบคอนโซลเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ damp ทำกลิ่นเหม็นอับชื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยของ Ford Everest นะครับ ก็มาทำการ แว็กเติมน้ำยาแอร์นะครับตอนนี้หัวหน้าช่างแมนกับ ช่างโอมนะครับกำลังทำการแว็กเติมน้ำยาแอร์นะครับเมื่อทำการแว็กเติมยาแอร์เสร็จนะครับ เมื่อทำแว็กเติมยาแอร์เสร็จนะครับก็ไปล้างแผงนะครับ ล้างแผงคอยล์ร้อนนะครับนะทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ไปวิ่งทดลองนะครับ นะฮะ นะไปวิ่งทดลองนะครับอันนี้วันหนึ่งก็เสร็จตอน เย็นๆนะครับวันที่สองก็จะไปล้างรถลงครีมฟื้นฟูแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับอบโอโซนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ อบโอโซนนะครับด้วยเฟนโตไซด์แล้วก็เบไซออนนะครับ นี่นะครับหลังจากล้างคอยร้อนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการล้าง ห้องเครื่องให้กับท่านลูกค้านะครับเดี๋ยวลงน้ำยาฟื้นฟูนะครับนี่นะฮะให้กับลูกค้าไปเลยทีเดียวนะครับนะฮะ ห้องเครื่องจะได้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำการเทสนะครับ นะฮะ แล้วก็ ทำการเช็คน้ำยาแอร์ ลงครีมฟื้นฟูล้างรถนะครับอบโอโซน แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับที่เข้ามาทำการรื้อ damp กลิ่นเหม็นอับชื้นนะครับ ที่ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับตอนนี้กำลังจะพ่นฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ฆ่าเชื้อ โควิดนะครับนะฮะตอนนี้กำลังต้มอยู่นะครับนี่นะฮะเราทำการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ด้วยไฟทอนไซด์นะครับแล้วก็เดี๋ยวพ่นฆ่าโควิดด้วยเบสไซออนนะครับนี่นะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยประกอบนะครับไฟเฟยก็ไม่มีโชว์นะครับนี่นะฮะ แอร์ก็เย็นฉ่ำหอมชื่นใจนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ ต้มอบนะครับ นี่นะครับคือการพ่นอบฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับฆ่าเชื้อโควิดด้วยเบนไซออนแล้วก็ไฟทอนไซด์นะครับฆ่าเชื้ออบอย่างนี้นะครับทั้งหมดหกรอบนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีรถแล้ว มีรถฟอร์ด ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ BMW หนึ่งหนึ่งหก ไอ นะครับแล้วมีกลิ่นเหม็นอับชื้นแสบหูแสบตาแสบจมูกนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับนี่นะครับสิ่งที่รื้อออกมานะครับ นะฮะสิ่งที่รื้อออกมาแล้วก็แตก เหม็นอับอย่างนี้นะครับเราจะทำการแกะแล้วก็เก็บไว้ให้ท่านลูกค้าดูนะครับเป็นเชื้อราอย่างนี้เลยนะครับที่เป็นกลิ่นเหม็นอับชื้นก็คือตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok และถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับเดินทางกลับบ้านนะครับในวันปีใหม่สงกรานต์ไทยนี้นะครับเดินทางไปและกลับปลอดภัยนะครับร้านถาวรยังเปิดอีกวันหนึ่งวันที่สิบสองนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีรถและยังไม่ได้ตรวจเช็คนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ